และนี่คือการโดนเมียบอกเลิกกลางหน้า
โหเข้าไม่ได้อะเนี่ย
stream และเหตุผลมันคืออะไรไปรับชมกันเลยครับ
มาแล้วนะโจ้เธอไปไหนอะ โจ้ ไอ้เจ้าโหโจ้เลิกกันเลยเลิกกันเลยไม่ใช่ผัวในนามที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปโจ้ฉันเหลือกระสุนอยู่สิบสี่นัดเนี่ยหรือหรือเนาะมาเนาะเฮ้ยไอ้เจ้าเจ้าทำแบบนี้ไม่ดีหรอกเธออะเธอชอบเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โหหนีเก่งเหลือเกิน เฮ้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยผมเห็นอะไรอ่ะ
คุณกำลังรับชมรับฟัง
เฮ้ยโจ้ยิงม้าไหมอ่ะโหรังแกแม้กระทั่งม้า
ยังแกเธอด้วยเดี๋ยวก่อนยังแกเธอด้วยเดี๋ยวก่อน
อยากได้ยาน้ำไหม
ไม่อยาก
แล้วแต่
เอ้า เอ้ามางอนอะไรเล่าก็ไม่อยากได้ไง
เอา ไม่ได้งอนก็แล้วแต่
เอ้าก็ผมไม่อยากได้อะ
เออก็ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องให้ไง
แล้วคุณมาแล้วแต่อะไรคุณมางอนอะไรอ่ะ
แล้วเธอทำอะไรเธอทำอ๋อฉันนึกว่าเธอมาโชว์มัสโกออนอะไรอยู่กลางทุ่งข้าวสาลีเฮ้ย มีกี่ลูกโจ้เก็บม้าด้วยเอาม้าเข้าคอก เอาม้าเข้ามาเร็วมันเห็น ไปไหนอะ
มันยูเทิร์นมาอยู่
มาเร็วแล้วเข้ามาเข้าเข้าคอก เฮ้ย เข้ามาสิจ๊ะมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะโอ้โหกูว่าตายตอนนี้แหละโจ้พอ ตายแน่เดี๋ยวคนมา โจ้อย่าติดเล่น โอ้เข้าไม่ได้เหรอเนี่ย มาแล้วนะโจ้เธอไปไหนอะ โจ้ ไอ้โจ้ โอ้ย โอ้โจ้เลิกกันเลยเลิกกันเลยไม่ใช่ผัวในนามที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปโอ้โหชั่วมากจ้ากลับมา โอ้โหชั่วชั่วมากที่สุดในโลกเลยอะโอ้ยกูจะไปไหนเนี่ย วิ่งโอ้โจ้ ไม่ไม่ไหวอะคนแบบเนี้ยฉันรู้ฉันรู้อยู่ว่าเธอเป็นคนแบบนี้แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะหนักขนาดนี้เธอหลอกคนอื่นมาเธอหลอกคนอื่นมาเสพสมบอกมิสม แล้วเธอก็เนี่ยจากไปแล้วในชีวิตจริงเธอทิ้งเมียด้วยไอ้โจ้โหไม่คิดจะกลับมาเลยนะน่ะทิ้งไปเลยอะแล้วแบบทิ้งไว้ flare สองลูกอะ
ก็ให้เธอเก็บ flare ไงไม่ดีหรอ
โจ้มาแล้วโจ้มาแล้ววิโจ้มาแล้วมาก็มาช่วยด้วยกูตายโจ้
Mark the location.
ว้ายโจ้ โจ้ไอ้เสื้อเหลืองกางเกงม่วงอีกแล้ว
เธอไปไหนอะ
เธอไปไหนเธอไปไหนอะไรเนี่ย
โอ้ย ไม่เธอไม่อยู่ในในห้องน้ำอะทำไมเธอไม่อยู่ในห้องน้ำ
เธอก็อยู่ในห้องน้ำไง
แล้วเธอเดินออกไปข้างนอกตายข้างนอกได้ไง
อยู่ในห้องน้ำก็ตายมันจะมาเก็บ flare มันบินมากับม้ามาเพื่ออะไรเนี่ย
เธอชอบฟาร์มใช่ก็ฉันเดี๋ยวฉันให้เธอฟาร์มใหม่
ฉันไม่ชอบแล้ว ฉันฟาร์มจนเต็มแล้วจนฉันมียาน้ำหกเจ็ดกระป๋องฉันฟูมาก ฉันไม่เอาหรอก airdrop อ่ะฉันมีหมวกสามมีกระเป๋าสาม
ปูปูปูเงียบก่อนปูมีคนข้างหน้า
I'm recalling a teammate.
เล่นแบบนี้นะเดี๋ยวก็ตายมาแล้วไอ้ดำอ่ะเห็นไหม
Thanks.
มันใส่ชุดดำอ่ะรถส้มออกจากบ้านไปแล้วนะผิดหวังว่ะมาแล้วนะ buggy อ่ะ
เธอมาเร็ว เธอมาสิ
เอา buggy ก่อน
โอ้โหไม่แตกเธอ โอ้โหหยุดยิงทำไมวะมันมาแล้วเดี๋ยวยิงเลย
สมน้ำหน้าตายตายไปซะ
เธอไม่มาช่วยฉันเหรอ
ไม่ช่วยหรอก พวกคนทรพี
<laughs>